สวัสดีค่ะ BB Honeywitch Tarot ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card หัวข้อ ความรู้สึกของคนเก่านะคะ ตอนนี้คนเก่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ คนเก่า แฟนเก่า คนคุยเก่านะคะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ มีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมด 3 ตัวเลือกนะคะ กองแรกก็จะเริ่มจากฝั่งนี้นะคะ 1 2 3 นะ เลือกกองที่ดึงดูดมากที่สุดนะคะ เลือกภาพบนหน้าไพ่นะ ภาพบนหน้าไพ่ที่รู้สึกว่าดึงดูดมากที่สุดนะคะ แล้วไปฟังคำทำนายกัน สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่ 1 นะคะ คนที่เลือกการ์ดไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์รูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในปัจจุบันนี้นะคะ ค่อนข้างชัดเจนแหละกลุ่มนี้ว่าคุณกับเขาเนี่ยตอนนี้ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วนะคะ ไม่ได้มีความรับผิดชอบร่วมกัน ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่เดินออกมาจากกันแล้วจริงๆ แบบไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วนะคะ บางคนก็อาจจะแบบโอเคหย่ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือ เดี๋ยวนะมันจะมีบางเคสที่โอเคเลิกกันแล้ว แต่กำลังดำเนินเรื่องเกี่ยวกับการแบบว่า เกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับการหย่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ปัจจุบันนี้ก็คือไม่เกี่ยวข้องกันแล้วจริงๆ เลิกกันไปแล้วจริงๆ จบไปแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยบางคนเนี่ย เหมือน บางคนอาจจะเลิกกันเพราะว่าครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นปัญหา อาจจะแม่เขาไม่ชอบเรา แม่เราไม่ชอบเขาอะไรเงี้ย หรือตอนที่คบกันนะมันมีครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกไม่ปลื้มอีกฝ่ายก็ได้ หรือตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ที่จบไปแล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไปมีแฟนใหม่แล้ว ไปมีแฟนใหม่ ไปมีคนใหม่ ไปมีครอบครัวใหม่แล้วนะคะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ บางคนก็พอเลิกกันปุ๊บก็มีคนแบบ ย้ายบ้านไปเลย ย้ายที่ทำงานไปเลย ย้ายที่อยู่อาศัยไปเลย บางคนถ้าเคยอยู่ร่วมกัน พอเลิกกันปุ๊บก็คือขนของไปแล้ว ไม่ได้อยู่ร่วมกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนเลิกกันแล้วก็แบบ บางคนอาจจะมี ความห่างไกลในเรื่องของระยะทางก็ได้นะคะ คืออยู่คนละประเทศแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย เป็นอารมณ์นั้นนะคะ ก็คือสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคือมันจบแล้วจริงๆ แล้วก็มันยากที่จะกลับมาเท่าที่เห็นหน้าไพ่นะ เพราะว่าตอนนี้มันมีบางคนที่แบบ มีแฟนใหม่ไปแล้ว มีครอบครัวใหม่ไปแล้วนะคะ โอเค สำหรับสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ ประมาณนี้นะคะ มา ขอดูความรู้สึกเขานะคะ ตอนนี้คนเก่า ที่คุณมาถามถึงเนี่ย ชาวกลุ่มที่ 1 เขารู้สึกยังไงกับคุณ คนเก่าคนนี้เขารู้สึกอย่างไร กับคุณนะ ควีนไม้ 5 ไม้ Empress High Priestess 9ดาบ King ดาบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า อย่างที่บอกอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่จบไม่ค่อยสวย โอเคมาต่อนะคะ ถามว่าคนเก่าคนนี้เขา รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ปัจจุบันนี้คนเก่าคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ จริงๆกลุ่มนี้มันตีได้2แบบนะ คือถ้าเป็นในเคสในกรณีที่ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบไปมีแฟนใหม่แล้วอะไรประมาณนี้นะ ไปมีแฟนใหม่แล้วเหรอ บางคนน่ะ ถ้าห่างกันมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยคุณ คือความรู้สึกมันก็ค่อนข้างที่จะจางนะ เขาจะโฟกัสคนของเขามากกว่า เขาจะโฟกัสคนรักของเขา แฟนของเขามากกว่า ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันแล้วจริงๆอะแบบไม่ได้อยู่ใกล้กัน ไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอกัน อยู่กันคนละประเทศ อยู่กันคนละที่แล้วจริงๆ คือ ตัดขาดออกจากสารระบบแล้วจริงๆอะ คือเขาก็จะโฟกัสคนรักของเขา ความสัมพันธ์ของเขาที่มีมากกว่า ถ้าปัจจุบันนี้เขามีแฟนใหม่ไปแล้วอะนะ ถ้าเขามีคน ใหม่ไปแล้ว มีตัวจริงไปแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นในเคสนี้กรณีนี้นะคะ ส่วนอีกกรณีนะ มันจะมีบางเปอร์เซ็นต์ที่ คือต่อให้เขาจะมีคนใหม่ไปแล้วอะเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่อะ กลุ่มนี้ถามว่าคนเก่าคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ จริงๆแล้วคนนี้เขายังอยากกลับมาเจอคุณอยู่ ยังอยากกลับมาเจอ ยังอยากกลับมาคืนดีอะไรประมาณนี้ เอาจริงๆเขาบางคนอ่ะเขายังอยากกลับมาคบกับคุณนะ ถ้าเกิดเขายังว่างอยู่นะ ถ้าเขายังว่างอยู่ เขายังอยากกลับมาคบกับคุณ ถ้าเขายังไม่มีใครตอนนี้ คือเขาก็ยังรู้สึกว่าแบบ คือตลอดระยะเวลาที่อยู่กับคุณ ที่คบหากับคุณมา เขารู้สึกว่า เขายังไม่สามารถหาใครมาแทนที่คุณได้ แล้วเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่ เขายังอยากกลับมาเป็นแฟนกับคุณ ยังรักคุณอยู่แหละ ยังอยากกลับมาคบกับคุณ ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะ คือเราไม่แน่ใจว่าบางคนน่ะ ก่อนหน้านี้ตอนที่แบบ อาจจะตอนเลิกกันไปแล้วก็ได้ หรือตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์กัน บางคนตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันน่ะ มันมีคนใดคนหนึ่งที่แบบแอบมีกิ๊ก แอบมีคนคุยอีกอะไรประมาณเนี้ย นะ หรือก่อนหน้านี้ตอนที่เลิกกับคุณไป เขาก็ไปมีคนอื่นนะ เขาก็มีแบบคุยกับคนอื่นบ้าง ไปอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคนอื่นบ้างอะไรเงี้ย แต่เขาก็ยังรู้สึกคิดถึงคุณอยู่ดีอะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่อะ นะ คือเขายังมีความรัก ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แล้วก็บางคนถ้าเกิดมีเพื่อนมีคนรู้จักเดียวกัน หรือครอบครัวคุณครอบครัวเขายังรู้จักกัน ยังเจอกัน ยังสื่อสารกันได้อะไรเงี้ย บางทีอะมันอาจจะมีตัวกลางนะ อาจจะเป็นคนรู้จักระหว่างคุณกับเขาเป็นตัวกลางที่ทำให้คุณกับเขาได้กลับมาติดต่อกันอีกก็ได้นะ ในบางคนอะ คือบางทีอาจจะแบบเขาอาจจะ คุณอาจจะไปรู้ว่าเขาก็ยังมีถามสารทุกข์สุขดิบของคุณ กับคนรอบข้างคุณอยู่ เขายังอัปเดต ข่าวสารเกี่ยวกับคุณอยู่ ยังอยากรับรู้เรื่องราวของคุณอยู่แล้วมันอาจจะมีคนมาบอกคุณว่าเอ้ยเนี่ยแฟนเก่าคุณอะ เขามาถามนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับคุณนะเขามาถามว่าแบบทุกวันนี้คุณเป็นยังไงบ้างมีแฟนไปหรือยังทุกวันนี้ชีวิตเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คือมีการมาถามเกี่ยวกับคุณอะเท่าที่เห็นหน้าไพ่อะนะ แต่ถามว่าแบบจะกลับมาคบกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเรา ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่าอันนี้มันเป็นแค่ความรู้สึก นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ของคุณกับเขานะ Magician 9เหรียญ The Moon 7เหรียญนะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะ จริงๆมันยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้กลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อกันนะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ รวมๆแล้วอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะกลับมาติดต่อพูดคุยกันเขาน่าจะกลับมาติดต่อเท่าที่เห็นหน้าไพ่อ่ะแต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนถ้าเกิด คุณหรือเขามีแฟนแล้วก็ยังมีโอกาสกลับมาติดต่อกันแต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นได้แค่เพื่อน มันจะเป็นได้แค่ คนรู้จักกันอะไรประมาณนี้จะเป็นฟีลนั้นเป็นอารมณ์นั้นมากกว่านะคะเหมือนยังมีการพูดคุยติดต่อกันอยู่แอบคุยกันแอบแฟนตัวเองคุยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นคือเป็นความสัมพันธ์ที่มีการสื่อสารกันอาจจะมีโซเชียลร่วมกันยังติดตามกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้มีการมาเจอนะเท่าที่เห็นหน้าไพ่อะไม่ได้มีการมาเจอมันแค่คุยเฉยๆ แค่คุยเฉยๆมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นการนอกกายนอกใจอะไรเงี้ย เท่าที่เห็นหน้าไพ่อะ ส่วนคนที่ ถ้าเขายังโสดอยู่ยังไม่มีใครนะแล้วคุณก็ยังไม่มีใครอะไรประมาณนี้ในกรณีนี้เนี่ยมันก็ยังมีโอกาสกลับมาคุยกันนะคะแต่โอกาสที่จะแบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือแบบคือถ้าเกิดเคยเป็นแฟนกันโอกาสที่จะกลับมาคบกันมองว่ามันยังไม่มีนะอาจจะกลับมาคุยกัน feel เนี้ยก่อนคุยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยพอคุยไปเรื่อยๆแล้วก็จะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันดูเรื่อยๆเอื่อยๆไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น นะคะเท่าที่เห็นหน้าไพ่อันนี้ก็คือคำตอบของชาวกลุ่มที่1นะคะโอเคถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของเรานะคะรู้สึกว่า energy ตรงกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากดู pick a card อะไรเพิ่มเติมก็ไปอ่านได้ที่ IG ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะไปต่อกับชาวกลุ่มที่2กันค่ะ สวัสดีค่ะชาวกลุ่มที่2นะคะคนที่เลือกการ์ดไพ่ The Hermit นะคะขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์รูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะขอดูลักษณะความสัมพันธ์ก่อนในปัจจุบันนี้นะคะโอเค คนเก่าที่คุณมาถามถึงกลุ่มนี้นะคะคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีการมามาหายหายคือหลังจากเลิกกันไปอ่ะ เลิกคบกันไป เลิกเป็นแฟนกันไป หรือเลิกคุยกันไปอะไรประมาณนี้ หลังจากที่เลิกกันไป หลังจากที่จบกันไปอ่ะ มันก็ยังมีการติดต่อพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆ แต่มันไม่ต่อเนื่องนะ ก่อนหน้านี้ก็เห็นว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณบางทีคุณก็พยายามติดต่อไปหาเขา พยายามกลับไปพูดคุยกับเขา นะ แล้วก็จะมีบางครั้งที่เขาก็เป็นฝ่ายที่กลับมาติดต่อคุณเองแบบมันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ คือมันมีคน standby รออยู่อ่ะ มันยังมีคนรู้สึกรัก ยังมีคนรู้สึกดี แต่ในความสัมพันธ์นี้ต้องบอกก่อนว่ามันมีคนหนึ่งรู้สึกมากกว่าอีกคนนะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่อะ มีคนหนึ่งที่ยังรอคอยอยู่นะ แล้วก็บางคนคุณก็อาจจะกำลังลังเลว่าจะติดต่อไปก่อนดีไหม จะเข้าหาเขาก่อนดีไหม จะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ดี อะไรประมาณนี้ เหมือนคุณยังมีความเป็นกังวล มีความพะวักพะวงเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ คุณยังมีความคิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้น่าจะยังค่อนข้าง มีอิทธิพลกับความรู้สึกของคุณนะคะ นะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่เนี่ย ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยไม่ได้ติดต่อกันหรือห่างๆกันไปอะไรประมาณนี้ กลุ่มนี้เหมือนเลิกกันไป แต่จริงๆเราไม่ได้ไกลกันมากนะ อาจจะยังอยู่จังหวัดเดียวกัน หรืออยู่คนละหมู่บ้านอะไรเงี้ย มันยังเดินทางไปหากันได้อยู่ นะคะ หรือแบบมันยังมีบางช่องทางที่ยังติดต่อกันได้นะคะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่หลังจากนี้ มีโอกาสที่ จะได้ติดต่อกันอีกนะ เขาอาจจะติดต่อมาหาคุณอีก เท่าที่เห็นหน้าไพ่อะอย่างที่บอกนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่บางครั้งคุณก็พยายามคุยกับเขา บางครั้งเขาก็ติดต่อมาเองนะ แล้วก็ต่อไปก็ยังมีโอกาสที่เขาจะติดต่อมาหาคุณอีกนะ คุณอยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวเขาติดต่อมาเองนะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่อะ เท่าที่เห็นเนี่ยเขายังสนใจคุณอยู่ ยังส่องคุณอยู่ แต่เราตอบไม่ได้ว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมนะ อย่างที่บอกว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีคนที่รู้สึกมากกว่า ซึ่งมองว่าก็น่าจะเป็นคุณ นะ ที่ผ่านมาคุณก็น่าจะเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะ please เขามาก ก็คือแบบ คือเป็นฝ่ายที่ตามเขาอะว่าง่ายๆ หรือเป็นฝ่ายที่ยอมเขามาตลอดอะไรประมาณนี้ นะ อย่างที่บอกว่ามีโอกาสจะกลับมาติดต่อกันอีกนะคะ ซึ่งการติดต่อกันมาในครั้งนี้ มันน่าจะเป็นการติดต่อมาผ่านโลกออนไลน์ เราว่าเขาอะ ส่องคุณอยู่ ถึงแม้บางคนจะบอกว่าบล็อกกันไปแล้วก็ตามอะ แต่กลุ่มนี้เราว่าเขาอะมี account สำรองเอาไว้ส่องคุณ นะ หรือใช้ของเพื่อนของคนรู้จักของใครก็ได้ที่ยังติดตามคุณอยู่ ยังมีเพื่อนกับคุณอยู่เอามาส่อง นะ การติดต่อมาในครั้งนี้นะคะ มันน่าจะเป็นการแบบคุยกันในโลกออนไลน์ก่อน หลังจากนั้นก็มีการนัดเจอกัน ซึ่งการ กลับมาในครั้งนี้ เขาน่าจะกลับมาเพราะเรื่องเซ็ก นะ คุณอาจจะกลับไปมีอะไรกับแฟนเก่าอีก เท่าที่เห็นหน้าไพ่อะ แต่ ไม่เห็นว่าจะกลับมาคบกันไหมนะ ครั้งนี้เขาจะมาแปลกหน่อย คือมีการนัดเจอ มีการเจอ มีการแบบออกไปข้างนอกไปเจอกันอะไรประมาณนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่าบางคนก็ยังมีโอกาสที่จะกลับไปแบบมีอะไรกันอีก นะเท่าที่เห็นหน้าไพ่ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะกลับมาเพราะว่าเรื่องเซ็ก นะคะ นะ ตอนนี้มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคลุมเครือมากไม่รู้ว่าจะ ต่อติดไหมอะไรประมาณนี้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่รู้เลยอะเราไม่รู้ใจเขาเลยเราไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับเรากันแน่ คือการกระทำมันค่อนข้างย้อนแย้งคือกลับมาคุยแต่ก็ ยังไงไม่รู้อธิบายไม่ถูกอะไรเงี้ยเป็นอารมณ์นั้นนะคะโอเค มาดู ความรู้สึก ของเขาที่มีต่อคุณนะ คนเก่าคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะชาวกลุ่มที่สอง คนเก่าคนนี้เขารู้สึก ยังไงกับคุณ <coughs> คนเก่าคนนี้นะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะในปัจจุบันนี้ คนเก่าคนนี้เขารู้สึก <coughs> ยังไงกับคุณนะ ปัจจุบันนี้นะคะ คือ เราไม่แน่ใจว่า ตอนที่เลิกกันมาเนี่ยมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบไปมีคนอื่นไหมก็คือเลิกกันแล้วแหละเลิกกันแล้วคุณก็อาจจะไปมีคนคุยใหม่หรือเขาก็อาจจะไปมีคนคุยใหม่ อะไรอย่างเงี้ยแต่ไพ่ไม่ได้บอกนะว่าเขาไปมีแฟนใหม่ไหม อาจจะมีแบบ คุณอาจจะมีคนใหม่เข้ามาก็ได้หรือเขาอาจจะมีคนใหม่เข้ามานะคะ ความสัมพันธ์นี้มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทะเลาะกันบ่อย นะทะเลาะกันบ่อยมีปัญหากันบ่อย เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ อาจจะที่ผ่านมาอาจจะโอเคคบกันเป็นแฟนแต่เวลาที่จะได้เจอกันมันน้อยมาก มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนแฟนกันเลยอะมันเหมือนต่างคนต่างอยู่มากกว่าต่อให้จะคบกันก็ตาม นะคะแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยมีปัญหากันบ่อยคือ ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นทั้งคู่หรือเปล่าที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้นะคือนิสัยเหมือนกันมาก เขาก็ไม่ยอมคนเราก็ไม่ยอมคนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาพูดแรงมาเราก็แรงกลับอะไรอย่างเงี้ยเป็นอารมณ์นั้นนะคะถามว่าปัจจุบันนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะเดี๋ยวนะ ขอดูเดวิลหน่อย อย่างที่บอกนะ มีแนวโน้มจริงๆว่าเขาอาจจะติดต่อมาเดี๋ยวเขาจะติดต่อมา ขอดูเก้าไม้ อือฮึใช่มันมีแนวโน้มที่เขาจะติดต่อมาถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเราว่าบางคนอ่ะเขารู้นะว่าคุณมีคนใหม่เขารู้ว่าคุณมีคนคุยใหม่เขารู้ว่าคุณมีคนที่กำลังกิ๊กกักกันอยู่นะอย่างที่บอก <coughs> เขาอะ น่าจะยัง ส่องคุณได้ <coughs> อะไรที่คุณโพสต์อะไรที่คุณลงเขาน่าจะเดาได้ว่าคุณไปกับใคร นะ ถามว่าเขารู้สึกไงคือเขามีความรู้สึกหึงคุณนะยังอยากได้คุณกลับไป <coughs> เท่าที่เห็นหน้าไพ่อะ แต่มันก็กึ่งกึ่ง บางคนอะกึ่งกึ่งเหมือนเขาแบบ ยังคิดถึงเซ็ก ระหว่างเรากับเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นอารมณ์นั้นนะถามว่าเขารู้สึกยังไงก็คือเขาก็ยังคิดถึงคุณแหละยังอยากกลับมาเท่าได้เห็นหน้าไพ่อะยังอยากกลับมายังรู้สึกว่ายังตัดใจจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้นะ ยังตัดใจจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้แต่คิดว่าความรู้สึกของเขาอะไอ้ความรู้สึกเนี้ย มันไม่ได้มีตลอดเวลานะ บางครั้งถ้าชีวิตเขาวุ่นวายมาก เขาก็ไม่ได้อะไรกับคุณมาก แต่โดยส่วนใหญ่อะ คิดว่าเขาก็ยังตัดใจจากคุณไม่ได้หรอก ยังอยากเจอยังอยากเจอยังอยากเจอยังอยากกลับมาแบบ มีซัมติงอะไรกับเราอย่างที่บอกนะเขากลับมาเพราะว่าเรื่องเซ็ก มีโอกาสที่กลุ่มเนี้ยจะกลับมาติดต่อกันแล้วก็ ไปมีอะไรกันอีกอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ารู้สึกยังไงอีกเหรอ เอาจริงๆอย่างที่บอกอะเขายังหึงคุณอยู่เหมือนเขาคิดว่า เขารู้สึกว่าถ้าคุณจะไปมีแฟนใหม่อะเขาคงรับไม่ได้เขาคงทำใจไม่ได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาปล่อยให้คุณไปมีคนใหม่ถ้าเกิดเขาปล่อยให้คุณไปอยู่กับคนอื่นเขากลัวว่า คุณจะไปแล้วไปเลยอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเขาตอนนี้นะ คิดว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่แหละยังมีความรู้สึกว่ายังอยากจะกลับมาคบอะไรประมาณนี้แต่เรารู้สึกว่าคือเขารู้สึกอะแต่เขาดูไม่ค่อยพยายามอะเท่าที่เห็นหน้าไพ่อะ เขาไม่ค่อยพยายามหรือแบบ สิ่งที่เขาแสดงออกอะมันยังไงไม่รู้อะ เหมือนอยากได้กลับมานะแต่ก็แบบ เป็นฟีลแบบก็ไม่ได้อยากจะง้อสักเท่าไหร่หรือคำพูดคำจาก็ นั่นแหละ นะขอดู แนวโน้มความสัมพันธ์6เหรียญ คิงเหรียญ5เหรียญ อัศวินไม้ แนวโน้มความสัมพันธ์ยังมีโอกาสที่เขาจะกลับมาจริงๆยังมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณนะ กลับมาหา กลับมาติดต่อ กลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ไพ่มันไม่ได้บอกนะ ว่าจะกลับมาคบ นะ ไพ่มันไม่ได้บอกว่าจะกลับมาคบนะ อาจจะกลับมาด้วยเรื่องอย่างที่บอกก็เรื่องเซ็กเรื่องผลประโยชน์ อะไรที่คุณเคยช่วยเหลือเขาได้ เขาก็อาจจะกลับมาด้วยเหตุผลนั้นก็ได้ นะ แล้วก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ว่าเขาจะไปอีกนะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่อะคือเหมือนเขาจะกลับมา บางคนอะแค่เขากลับมา เขายังไม่ต้องทำอะไรเลย คุณก็กลับไปตามเขาแล้ว นะ เขากลับมาทีไรคุณก็ใจอ่อนอะไรประมาณนี้ มันก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์แบบวนๆอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวมา เดี๋ยวหาย เดี๋ยวมา เดี๋ยวหายอย่างเงี้ย ไม่ไปไหนสักทีนะ ก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาค่ะ แต่ก็มีโอกาสเหมือนกันว่ามาแป๊บเดียวแล้วก็ไป เท่าที่เห็นหน้าไพ่อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์สักพักนึง วนๆอยู่สักพักนึงแล้วก็หาย ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะสำหรับชาวกลุ่มที่2นะคำทำนายของชาวกลุ่มที่2ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่า energy ตรงกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปต่อกับคำทำนายของชาวกลุ่มที่3กันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่3นะคะ คนที่เลือกการ์ดไพ่ Judgment นะคะ มาขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนในตอนนี้นะคะ คนเก่ากลุ่มนี้นะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังส่องกันได้นะ <coughs> อาจจะยังส่องกัน อาจจะยังแบบรับรู้เรื่องราวกันและกันได้ เราเห็นว่าเขาก็ยังส่องคุณอยู่นะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่ แต่ก็ ใช้คำว่าอะไรดีอะยังสนใจคุณอยู่ แต่ก็สนใจคนอื่นไปด้วยนะ ต้องบอกอย่างนี้ คือคิดว่าฝั่งเขาอะน่าจะมีคนคุยใหม่ๆเข้ามา มีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามานะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่ หรือบางคนสลับกันมันอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ตอนนี้มีคนเข้ามา แต่คุณก็ไม่ได้ชอบ ไม่ได้รู้สึกรัก ไม่ได้รู้สึกอินด้วย หรือบางคนคนเก่าคนนี้ที่คุณมาถามถึง คุณก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะ บางคนอะลึกๆจริงๆก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้ว ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ย กลับมาคุยก็ได้ ไม่กลับมาก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ ก่อนหน้านี้เนี่ย มันเหมือนตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันอะ ส่วนใหญ่ตัวเขาน่าจะเป็นคนที่ควบคุมความสัมพันธ์นี้ เป็นคนที่คอย control ความสัมพันธ์นี้นะ เขาเป็นฝ่ายที่ ได้เปรียบกว่า ได้เปรียบกว่าเหมือน เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเขาเป็นผู้นำในความสัมพันธ์มากกว่า หรือที่ผ่านมาเขาดูไม่ค่อยพยายามอะไรเท่าไหร่นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็คือ เขาก็ไม่ได้พยายามอะไรนะ หลังจากที่จบกันไปแล้ว หลังจากที่เลิกกันไปแล้ว เขาก็อยู่ของเขาเฉยๆอะเท่าที่เห็นหน้าไพ่อะ บางคนเขาก็อาจจะคิดว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันน่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วแหละ แบบ เหมือนเทกันไปแล้ว บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เทกลางอากาศไปเลย แบบอยู่ดีๆก็เลิกกันไปเลยอย่างเงี้ย อยู่ดีๆก็แบบ ไม่มีเหตุผลน่ะอาจจะไม่ได้อธิบายว่าหมดรักแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ เลิกกันไปแบบงงๆอ่ะคืออยู่ดีๆก็โดนเทไปเลยก็มีบางคนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นความสัมพันธ์แบบ ต่างคนต่างอยู่นะต่างคนต่างอยู่เขาก็อยู่ในพื้นที่เขาคุณก็อยู่ในพื้นที่คุณอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้มากนะบางคนก็อาจจะเปย์เขาก็ได้หรือแบบ เวลาจะซื้ออะไรก็นึกถึงเขาก็เอาไปฝากเขาอะไรประมาณนี้นะคะแต่คุณจะรู้สึกว่าคุณรู้สึกได้ตลอดแหละว่าที่ผ่านมาเขามีท่าทียังไงกับคุณ นะ สถานการณ์ความสัมพันธ์รูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็จะประมาณนี้ชาวกลุ่ม3นะคะมาขอดูความรู้สึก ของเขา ชาวกลุ่มที่3ปัจจุบันคนเก่าคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ปัจจุบันเขาคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณคนเก่าคนนี้นะ คนเก่าคนนี้เขารู้สึก ยังไงกับคุณ โอเค ดูคิงถ้วย หกไม้เหรอคืองี้ ต้องแยกเป็น2กรณีถ้าในกรณีที่ทุกวันนี้ เขาชัดเจนแล้วว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในมันมีคนคนหนึ่งมันมีคนคนหนึ่งอยู่ในชีวิตเขาแล้วนะถ้าตอนนี้มีคน ใหม่ๆเข้ามาอยู่ในชีวิตเขาแล้วอะ เราว่า ในกรณีเนี้ยเขาอาจจะโฟกัสคนที่เขามีมากกว่า เขากำลังโฟกัสคนที่เขามีมากกว่า เหมือนโฟกัสคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขามากกว่าโฟกัสคนที่อยู่ใกล้ๆกับเขามากกว่านะ แต่ถามว่าเขายังมีเยื่อใยกับคุณอยู่ไหมยังคิดถึงคุณอยู่ไหมยังรักคุณอยู่ไหมก็ยังมีความรักอยู่ให้อยู่ ยังมีความรู้สึกรักให้คุณอยู่ยังมีความรู้สึกคิดถึงให้คุณอยู่เท่าที่เห็นหน้าไพ่นะคะ ในกรณีที่เขายังไม่มีใครนะในกรณีที่เขายังไม่มีใคร นะ เราเดี๋ยวนะ เราไม่แน่ใจว่ากลุ่มนี้มันมีบางคนหรือเปล่าที่ เหมือนตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันน่ะ มันก็มีคนไม่โสดนะ ตอนที่คุณกับเขาอยู่ในความสัมพันธ์กันน่ะมันมีคน ที่ไม่โสดอยู่แล้ว อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ไม่โสดอะไรอย่างเงี้ยบางคนน่ะ มีความเป็นไปได้นะในปัจจุบันนี้ก็คือถามว่ากลุ่มนี้เขารู้สึกยังไงคุณคนเก่าคนนี้นะยังคิดถึงคุณอยู่ยังรักคุณอยู่นะคะยังแบบ เอาจริงๆก็ยังพร้อมที่จะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณได้เสมอ ยังพร้อมที่จะ พูดคุยกับคุณได้เสมอ สมมุติว่าถ้าคุณปลดบล็อกเขาบางคนนะ สมมุติว่าถ้าบล็อกนะ สมมุติว่าถ้าคุณปลดบล็อกเขา แล้วกลับไปทักเขา กลับไปติดต่อเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะต่อติดง่ายมากนะคะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่ เพราะว่าเขายังมีเยื่อใยให้คุณอยู่ เท่าที่เห็นหน้าไพ่นะ บางคนเนี่ย ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มันมีคนพยายามติดต่อไปหาอีกคนหรือเปล่า แต่อีกคนแบบว่าเหมือนบล็อกไปแล้ว หรือไม่ก็ ส่งข้อความไปแล้วไม่ตอบ พยายามทักไปแล้ว พยายามชวนคุยแล้ว แต่อีกฝ่ายก็คือพยายามแบบไม่คุยด้วย นะ โดยรวมๆก็คือ เขายังคิดถึงคุณอยู่ คุณยังค่อนข้างมีอิทธิพลกับความรู้สึกของเขาอยู่นะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่นะคะ ยังพร้อมกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เท่าที่เห็น โอเค ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ 1ถ้วย 2ไม้ 5ดาบ 9ดาบ เค แนวโน้มความสัมพันธ์เหรอเดี๋ยวนะ ถาม จะกลับมาไหม มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ตัดกันไปแล้วอะ มันตัดกันไปแล้วอะบางคนอย่างที่บอกนะ ต่อให้เขามา คุณก็ไม่คุยปะ คุณก็ไม่เอาปะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะ เห็นว่าก็ ยังมีการคิดถึง ยังมีคนคิดถึง เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่แหละ เท่าที่เห็นหน้าไพ่นะ บางคนคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่มากกว่า คุณอยากจะเจอรักครั้งใหม่มากกว่า นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ก็คือ มันก็ยังมีการคิดถึงกันอยู่ คิดถึงกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องดีหรือเรื่องที่ไม่ดีก็ตามนะ เขาก็ยังคิดถึงคุณ คุณก็ยังมีบางครั้งที่ยังคิดถึงเขา เท่าที่เห็นหน้าไพ่นะ แล้วก็มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันได้แต่มองอยู่ห่างๆ อาจจะทำได้แค่ส่อง อาจจะแบบก็รู้อยู่บ้างว่าทุกวันนี้เขาเป็นยังไง แต่ก็ไม่ได้ไปอะไรหรอก ไม่ได้ไปติดต่อ ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยว ไม่ได้อะไร เพราะว่า คือลึกๆก็รู้อยู่ว่ามัน เป็นไปไม่ได้หรอกความสัมพันธ์เนี้ยมันยาก อย่างที่บอกอะว่า บางคนอาจจะแบบ ทุกวันนี้มันมีคนที่แบบมีตัวจริงอยู่แล้วหรือเปล่านะมันก็เลยเป็นไปไม่ได้มันก็เลยสานต่อยากอะไรอย่างเงี้ย นะ อันนี้ก็คือแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะชาวกลุ่มที่3นะคะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับ Pick a Card วันนี้นะคะถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของเราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่าน Pick a Card อะไรเพิ่มเติมก็ไปอ่านได้ที่ IG นะคะ สนใจดูดวงก็แอดไลน์มาได้นะคะรายละเอียดทุกอย่างจะอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะรวมถึง time stamp ด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ